สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราก็จะมาลองเริ่มใช้งานโปรแกรม Visual Studio สองพันยี่สิบสอง กันในเบื้องต้นนะคะ ก็เป็นการใช้งานโปรแกรมก่อนเนาะแต่ยังไม่ได้เริ่มเขียนโปรแกรมอย่างจริงจังนะคะ เรามาเริ่มใช้โปรแกรมให้คล่องกันก่อน อันดับแรกให้เราไปที่ Start แล้วก็เลือกที่ตัวโปรแกรมเลือก All เสร็จแล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างสุดเลยหาตัว V นะคะ Visual Studio สองพันยี่สิบสอง เมื่อเราคลิกเข้ามานะคะ นี่ก็คือหน้าตาเริ่มต้นก่อนเลยทำความรู้จักหน้านี้กันไปบ้างแล้วเนาะเราก็มาเริ่ม create new project กันก่อนตัวล่างสุดตัวนี้ create a new project เมื่อเราเลือกออกมาเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมีประเภทตัวนี้ภาษาให้เราเลือกในนี้ได้ด้วย แล้วก็กลุ่มของแพลตฟอร์มนะคะ จะให้อยู่ในแพลตฟอร์มไหน แล้วก็โปรเจกต์ประเภทอะไรนะคะ ตรงนี้เราให้เป็น C sharp แล้วก็แพลตฟอร์ม Windows นะคะ แล้วก็โปรเจกต์ประเภท สมมุติเป็นแบบ Desktop ถ้า Desktop ก็จะมีเป็นแบบเนี่ยนะคะ Windows Form App Windows Form App วงเล็บ NetFramwork นะคะ แล้วก็แบบ ดับเบิลยู พี เอฟ แล้วก็แบบอื่นๆอีก ตรงนี้ขอเลือกในแบบที่ง่ายๆก่อนเป็น Windows Form App แล้วก็ยังขอใช้เป็น NetFramwork ก่อน ซึ่งถ้าเราเคยเลือกตัวนี้ไว้แล้ว มันก็จะมาขึ้นตรงนี้ให้เราเลือกเหมือนกันนะคะ เราจะมาเลือกตรงนี้เลยก็ได้ในครั้งถัดมา แต่ถ้ายังไม่มีตรงนี้เราก็มาเลือกตรงนี้ต่อ เสร็จแล้วก็กด next ไปเลยค่ะ แล้วก็ตั้งชื่อ Project Name เนาะ เราให้ชื่อ Project หนึ่ง นะคะ แล้วก็โฟลเดอร์ที่เราจะเก็บนะคะ เราอยากเก็บไว้ที่โฟลเดอร์ไหน ตรงนี้ก็ให้ชื่อโฟลเดอร์นี้ แล้วก็ตรงนี้ชื่อ Project ตรงนี้ชื่อ Solution Solution Name กับ Project Name ต่างกันยังไง อธิบายให้ฟังนิดนึง Solution ก็คือถือว่าเป็นตัวคลุมทั้งหมดเลยของหลายๆโปรเจกต์ในหนึ่ง Solution มีได้หลายโปรเจกต์ดังนั้นเราต้องการที่จะให้ Solution เนี้ยที่เราจะเก็บหลายๆโปรเจกต์ที่เกี่ยวข้องกัน ไม่ว่าจะเป็นการเรียก call กันระหว่างโปรเจกต์เนี่ย จะให้ชื่อ Solution ว่าอะไร อย่างเช่น ตรงนี้เราอาจจะให้ชื่อว่าเป็นระบบ Sale Product ระบบขายสินค้า เสร็จแล้วนะคะ เราจะให้โปรเจกต์เนี้ยนะคะ อยู่ใน framework อะไรนะตอนนี้เราเลือกเป็นแบบ Windows Form App แล้วก็วงเล็บเป็นเฉพาะ NetFramwork มันก็จะเป็นของ NetFramwork เวอร์ชันที่เขามีมาให้ณปัจจุบันใน Visual Studio สองพันยี่สิบสอง เนี่ย ณ ตอนนี้นะคะ ก็คือเดือนกรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า เนี่ย เริ่มต้นที่ NetFramwork สี่จุดหก แล้วก็ สี่จุดเจ็ดจุดสอง แล้วก็ NetFramwork สี่จุดแปด เราเลือกตัวล่างสุดเลย สี่จุดแปด การที่เลือกตัวนี้มันมีผลยังไงนะคะ มันจะไปมีผลตอนที่เรารันโปรแกรม ถ้าเราจะต้องมีการรันโปรแกรมแล้วมีเครื่องของ User ที่ต้องใช้หลายเครื่องเนี่ย ตรง NetFramwork ตัวนี้ก็จะเป็นตัวสำคัญในการที่เราจะต้องติดตั้ง NetFramwork ในเครื่องของ User ให้ตรงกันด้วย ถ้าไม่อย่างนั้นเครื่อง User จะไม่สามารถรันโปรเจกต์งานของเราได้ ดังนั้นนะคะเราต้องตรวจสอบตรงนี้ด้วย แต่ณตอนนี้เราทำเพื่อศึกษาก่อน เราก็เลือกตัวล่าสุดก่อนเลยได้ ก็คลิกที่ Create นี่ก็คือหน้าตาของโปรแกรม Visual Studio สองพันยี่สิบสอง นะคะ มาดูหน้าตากันก่อนเลย ข้างบนสุดเลยนี่ก็คือเมนูบาร์นะคะ เริ่มต้นตั้งแต่เมนูไฟล์ Edit View Git อะไรพวกนี้นะคะ เขาก็จะมีเมนูมาให้เราเลือกหลายตัวเลย หลักๆก็จะมีประมาณนี้ ไฟล์คือจัดการเกี่ยวกับไฟล์ทุกอย่าง Edit สามารถที่จะทำการ go to file page หรือ undo redo ได้ แบบ view ก็คือสามารถเนี่ย view หน้าจอตัวนี้นะคะ เราจะเลือกเครื่องมือใดๆมา view อย่างเช่น ตรงนี้นะคะ เราต้องการจะเอา toolbox ขึ้นมา เราก็มาเลือกที่ view แล้วก็เลือก toolbox ตัวนี้ก็จะขึ้นมาให้อย่างเงี้ยนะคะ เขาก็มีเนี่ยมาให้เรา กดปิดไปก็จะอยู่ตรงแถบด้านข้างตรงนี้ ถัดจากเมนูบาร์ก็จะเป็น toolbar นะคะ ก็เป็นเครื่องมือให้เราเลือกแบบได้ทันทีได้เลย โดยที่เราไม่ต้องมาคลิกที่เมนูบาร์ข้างบนนี้ เป็นเครื่องมือที่เราใช้บ่อยๆ เราก็มาเลือกวางตรงนี้ ไม่ว่าจะเป็น save หรือเปิดหรือ Open ตรงนี้เราเลือกเปิดปิดได้หมดเลยที่เมนู View เหมือนกัน อาจจะมาเลือกที่ตรงนี้เนี่ย toolbar แล้วก็คลิกเลือกเพิ่มเติมจากตรงนี้ได้ด้วย เนี่ยนะคะ ก็จะขึ้นมาแล้ว เราก็มาคลิกเลือก toolbar ตัวนี้ แล้วก็ดูว่าเราต้องการรูปแบบไหน ตัวไหนที่เราชอบ หรือเราใช้งานบ่อยๆ เราก็กดเลือก ตัวไหนที่เราไม่ได้ใช้งานบ่อย เราก็กดเอาออกแบบนี้ก็จะเป็นเครื่องมือที่ช่วยเราได้ ถัดลงมานะคะ ตรงนี้คือถ้าเราไม่มีการเปิดข้อมูลมันก็จะเป็นเหมือนพื้นที่ว่างๆ เป็นพื้นที่ที่เราใช้ในการทำงาน เวลาเราเปิดไฟล์มันก็จะแสดงไฟล์ตรงนี้มาให้ ตัวล่างสุดเลยคือ output output ก็คือเมื่อมีการรันโปรแกรมอะไรต่างๆ ตรงนี้ก็จะมาแสดงตรงนี้ ล่างสุดตรงนี้ก็จะเป็น status bar บ่งบอกถึงสถานะต่างๆ ตรงนี้แม้แต่การใช้ add to source control อะไรต่างๆ ของ Git ก็จะมาอยู่ตรงนี้นะคะ เวลาที่เรามีการเชื่อมต่อกับ Git แล้วก็เรื่องของ select repository นะคะ ก็จะมาอยู่ตรงนี้เหมือนกันนะคะ นี่คือไล่มาตั้งแต่ตรงนี้เลยนะคะ ส่วนล่าง ตรงนี้ก็มีแถบเครื่องมือด้านข้างให้เราเลือกอีกเหมือนกัน ตรงนี้ไม่มีหน้าจอก็เลยไม่ขึ้นมาให้ แล้วก็เรื่องของ data source ในการ connect กับ Database นั่นเองที่เราจะเชื่อมต่อกันแบบไหน จุดตัวหนึ่งเลยนะคะ ถ้าเรากดปิดมันหายไป เราก็ไปที่ View แล้วก็หาหาคำว่านี่ Data Source ก็จะขึ้นมาแล้ว ตรงส่วนที่สำคัญอีกหนึ่งตัวคือทางขวามือนี้เลยคือ Solution Explorer อย่างที่บอกเมื่อกี้นี้เราสตาร์ทโปรแกรมเข้ามาเนี่ย เขาจะถามชื่อ Solution ก็คือชื่อนี้นะคะ ที่เราตั้งเมื่อตะกี้นี้ Sale Product ใน หนึ่ง Solution แล้วก็ หนึ่ง Project นะคะเนี่ยก็คือเมื่อกี้นี้ที่เราสร้าง คลิกขวาก็ได้แล้วเลือกที่ property เราก็จะเห็นข้อมูลที่เกี่ยวกับโปรเจกต์นี้ว่าโปรเจกต์เนี้ยเขามีชื่อว่าอะไร เขาเป็น framework ตัวไหน อย่างตอนนี้เราเลือกเป็น สี่จุดแปด แบบนี้นะคะ รูปแบบการ build เนี่ยการ debug การอะไรพวกตรงนี้เราค่อยไปเรียนรู้กันภายหลัง มันก็คุณสมบัติของโปรเจกต์นั่นเอง แล้วตรงนี้เราสามารถเพิ่มโปรเจกต์ภายใต้ Solution Sale Product ได้อีกนะคะ ก็แค่คลิกขวาแล้วเลือกที่ Add แล้วเลือก New Project ถ้าต้องการเลือกที่โปรเจกต์ใหม่ สมมุติเราต้องการอีกหนึ่งโปรเจกต์นะคะ เป็น Class Library ตัวนี้นะคะ ที่ใช้กับ .NET หรือ .NET Standard เราก็เลือก Class Library ตัวนี้ แล้วก็เลือก Next ไป ให้ชื่อโปรเจกต์ว่าเป็น Class Library ไปเลยแล้วกันนะคะ แล้วก็คลิกที่ Next ไปเลยค่ะ แล้วก็ตรงนี้ให้รันภายใต้ที่เป็น Framework อะไรเราก็เลือกที่ .NET สี่จุดแปด แล้วก็เป็น Long Term Support ด้วย แล้วก็คลิกที่ Create เห็นไหมคะ เราจะได้โปรเจกต์มา สอง ตัวแล้วนะคะ คือโปรเจกต์ที่เป็นโปรเจกต์หนึ่งกับโปรเจกต์ที่เป็น Class Library หนึ่ง ทีนี้ถ้าเรามี สอง โปรเจกต์ที่อยู่ภายใต้ Solution Sale Product เนี่ยนะคะ เราจะให้มันเริ่มรันที่โปรเจกต์ไหน เราก็แค่คลิกขวาแล้วเลือกที่ Set as Startup Project ตัวนี้เห็นไหมคะ แถบสีขาวตัวนี้ก็จะหนาขึ้นละ ถ้าเราต้องการให้รันที่โปรเจกต์นี้เราก็คลิกขวาแล้วก็เลือกที่ Set as Startup Project ทีนี้เราเลือก Startup ที่โปรเจกต์ตัวนี้นะคะ มันจะมาทำงานที่ไหน อันดับแรกมันมาทำงานที่ไฟล์ program.cs ก่อน คือตัวนี้มันเข้ามาทำงานที่ตัวนี้เสร็จแล้วมันเข้ามารันที่ class program เสร็จแล้วมันก็มี method main ตัวแรกเลย static void main นะคะ โดยที่โค้ดตัวนี้มันก็จะมารันตัวนี้เอารันเสร็จจนถึงสุดท้ายนี่ application dot run จะไปที่ฟอร์มหนึ่ง ฟอร์มหนึ่งคือตัวนี้คือไฟล์นี้คือหน้านี้เราไปลองรันกันเลยนะคะ วิธีการรันนะคะ อันดับแรกเราเลือกที่ any ซี พี ยู ไปก่อน แล้วก็เลือกเป็นแบบ debug เสร็จแล้วคลิกที่ start นี่คือทำงานปกติแล้วนะคะ เราได้หน้าที่เรารันโปรแกรมมาแล้ว เรากด stop เพื่อปิดไปค่ะ นี่คือโปรเจกต์ทำงานปกติแล้วนะคะ ทีนี้เรามาลองนะคะ ลองใส่ toolbox สักหนึ่งตัวเนี่ยเราสามารถกด pin ปักได้นะคะ เพื่อไม่ให้มันขยับไป ตรงนี้คือล็อกมันเลย ล็อกให้มันอยู่ตรงนี้ อันดับแรกนะคะ นี่ก็จะเป็นเครื่องมือเยอะแยะเลย เดี๋ยวเราจะค่อยๆเริ่มเรียนไปทีละตัว ตัวแรกที่อยากแนะนำคือ Label Label ก็คือเป็น text ข้อความธรรมดาเลย โดยที่เราจะต้องไปที่ property ไม่มีเครื่องมือ property ตรงนี้ให้ดู เราต้องไปที่ view แล้วหาฝั่ง solution ที่เป็น property ตัวล่างสุดเลยคือ property window ตัวนี้นะคะ คลิกปิดแล้วก็เปิด นี่ก็คือเครื่องมือต่างๆที่จะใช้จัดการตัว toolbox ตัวนี้ ตัวนี้เป็นแบบ label อันดับแรกมันมันจะ set default มาที่คำว่าคือ text label เราพิมพ์ไปเลยว่าเราตัวนี้ว่าอะไร อย่างเช่น พิมพ์ว่าชื่อนามสกุลอ่ะแล้วกด enter นะคะ ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นชื่อและนามสกุล เราสามารถเปลี่ยนขนาดฟอนต์ได้นะคะ ตรงนี้ หรือคลิกตรงนี้ก็ได้ ตรงคำว่าฟอนต์ ตรงนี้คือเปิดรายละเอียดมันขึ้นมา แล้วก็คลิกที่ลูกศรสามจุดตัวนี้ แล้วก็มาเลือกที่ขนาดฟอนต์ หรือจะเลือกประเภทฟอนต์ก็ได้นะคะ ตรงนี้เราเลือกขนาดฟอนต์ สิบสี่ ใหญ่ขึ้นมานิดนึงแหละ เสร็จแล้ว Toolbox อีกหนึ่งตัวที่อยากแนะนำก็คือ Textbox เลื่อนลงมา หาคำว่า Textbox ตัวนี้ คลิกแล้วลากไปวาง Textbox ตัวนี้นะคะ สิ่งสำคัญก็คือการตั้งชื่อให้มันด้วย ตัว Label ถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆ ก็ไม่จำเป็นต้องตั้งค่าชื่อก็ได้ แต่ถ้าจะให้ดีจะตั้งก็ได้นะคะ วิธีการตั้งก็ไปที่ property มันเหมือนเดิม แล้วหา name นี่ตัวนี้เขาให้ชื่อค่าเริ่มต้นอยู่ที่ label หนึ่ง เราก็ตรงนี้ต้องใช้เป็นชื่อภาษาอังกฤษจะดีกว่านะคะ เราก็ตั้งใหม่เป็น แอล บี แอล name แบบนี้นะคะ คือให้รู้ว่ามันเป็น label name เวลาเราอ้างอิงเราก็จะใช้ชื่อตัวนี้แหละในการอ้างอิงของการนำค่าไปแสดงหรือการทำให้มีการส่งข้อมูลต่างๆ ตัวต่อมานะคะ เป็น text box ไปที่ property เหมือนเดิม เราตั้งชื่อว่า txt name เพื่อให้รู้ว่ามันประเภท text box ที่เป็นเก็บข้อมูลที่เป็น name อีกหนึ่งตัวนะคะของ toolbox ที่จะแนะนำก็คือปุ่ม button ตัวนี้คลิกแล้วลากลงมา ปุ่มตัวนี้นะคะ ส่วนใหญ่เราก็จะใช้ในการที่จะให้มันทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ คือคลิกเพื่อให้รับข้อมูลจากหน้าจอแล้วเข้าไปทำงานหลังบ้าน คือหลังจากภายในฟอร์มตัวเนี้ยเราตั้งชื่อไปที่ property เหมือนเดิม name หาคำว่า name ตั้งชื่อว่า bnt name เพื่อให้รู้ว่ามันเป็นปุ่ม button ที่รับค่า name แล้วก็ตรงนี้มันใช้คำว่า button หนึ่ง เราเปลี่ยน text นิดนึงเนี่ยตรงนี้จากคำว่า button หนึ่ง ก็คือเป็นคำว่า search เราต้องการจะทำการค้นหา เราก็ตั้งชื่อปุ่มนี้แบบนี้ แค่นี้เราทำหน้าจอแบบนี้ได้แล้วเนาะ เราลองรันดู ก่อนจะรันกด save ด้วยนะคะ แล้วก็คลิกที่ start เราก็ได้หน้าจอแล้วนะคะหนึ่งหน้าจอแบบง่ายๆเลยที่มี Label เป็นคำว่าชื่อและนามสกุล แล้วก็มี Textbox ที่ใช้ในการรับข้อมูล แล้วก็ปุ่ม Search ที่ใช้คลิก ตรงนี้เราพิมพ์ชื่อลงไปได้ด้วยนะคะ อ่ามันเป็นแบบนี้นะคะ ปุ่ม Search เนี่ยมันเป็นปุ่มเฉยๆนะตอนนี้มันยังไม่มีการให้ทำอะไร ถ้าเราคลิกปุ๊บก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ ตรงนี้ให้ดูแบบง่ายๆของการใช้โปรแกรม Visual Studio กัน ก็เดี๋ยวคลิปต่อๆไปเนี่ยเราก็จะมาเริ่มทำความเข้าใจกันมากขึ้น แล้วก็ค่อยๆเขียนโปรแกรมลึกขึ้นลึกขึ้นไปเรื่อยๆ เดี๋ยวไปต่อกันคลิปต่อๆไปนะคะ กับโปรแกรม Visual Studio ขอบคุณค่ะ